สวัสดีครับพี่น้องอากาศมื้อนี้ก็สีหนาวๆแหน่จักหน่อย เว้าสู่กันฟังพี่น้องเอ้ยเรื่องจัดแสง เรื่องให้น้ำครับพี่น้องสำหรับเคราฤาษีมื้อนี้ครับ ตัวอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือชายคาพี่น้องด้านบนมีสแลนครับให้แสงลำไรแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีชายคาโครงสร้างสแลนพี่น้องเฮาก็สามารถเอาไปแขวนจังซี่ครับพี่น้องครับ แขวนกับต้นหมากรากไม้จังซี่ก็ได้พี่น้องครับนี่ 75% พี่น้องสำหรับแสงที่ส่องลอดผ่านไปยังเคราฤาษีของเฮาครับพี่น้องครับ เฮาสามารถจัดวางให้อยู่ในลักษณะที่ว่ารับแสงได้แทบทุกด้านพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้อง มาขยับบ้างในบางโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนมากเพื่อความสะดวกพี่น้องก็สิเป็นขอบหน้าต่างชายคาหน้าบ้านเหมือนซั่นแหล้วครับเอาแล้วแต่ความสะดวกเด้อพี่น้อง ก็ถือเป็นการแบบดูแลง่ายๆที่ว่าเฮาหดน้ำถึงนั่นแหละครับ การให้น้ำพี่น้องก็ลดลงมาจากข้างบนไหลลงมาข้างล่างนี่แหละครับผมสาดๆพรมๆไปในโตครับพี่น้องเป็นการให้ไอเย็นในรักษาความชื้นรอบๆพื้นที่พี่น้องครับนี่พี่น้องครับเพื่อเป็นการล้างขี้ฝุ่นขี้ผง หรือละอองดินที่มันปลิวมาพี่น้องครับนี่ให้มันได้ หายอยู่หายใจจักหน่อยนึงพี่น้องครับนี่ จากสีเทาหรือสีขาวมนนี่พี่น้อง มันก็สิกลับกลายเป็นสีเขียวพี่น้อง สาเหตุที่เป็นสีเขียวนี่ก็คือได้รับน้ำพี่น้องได้รับธาตุอาหารนี่แหละครับพี่น้องครับ ได้รับความชุ่มชื้นครับสีเดิมก็คือสีขาวเด้อพอได้รับน้ำรับปุ๋ยจังสิพี่น้องถ้าเราผสมลงไปนี่ก็สิกลายเป็นสีเขียวคล้ายๆสาหร่ายพี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่ดูแลเคราฤาษีอยู่แล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็คงจะเข้าใจจุดนี้ดีว่าเคราฤาษีเนี่ยเป็นสีขาวมนพี่น้องเป็นสีเงินยวงเนาะพอให้น้ำให้ปุ๋ยพี่น้องเอ้ยก็สิงามเขียวขึ้นมาส่วนระยะหนึ่งครับพี่น้อง พออากาศระเหยออกไปพี่น้องครับก็สิคงไว้คือสภาพเดิมพี่น้องครับ ชีวิตคนเฮาก็คือกันพี่น้องคันได้น้ำได้เนื้อได้อาหารเข้าไปกับผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นมาครับพี่น้องครับคันบ่ได้ดื่มได้กินกับผิวพรรณก็ซีดเหลืองหมองมนไปซั่นแล้วพี่น้องบ่ต่างกันดอกครับคือกันทุกอย่างนั่นแหละครับ สรรพสิ่งในโลกเนาะพี่น้องเนาะสัจธรรมก็คืออาหารแร่ธาตุต่างๆพี่น้องที่เฮาจะมีโอกาสได้หยิบยื่นให้เคราฤาษีในบางโอกาสเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะน้ำพี่น้องอันนี้เฮาต้องให้เขาซุมื้อแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นธาตุอาหารหลักนอกเหนือจากปุ๋ยและ ฝุ่นละอองต่างๆที่มีธาตุอาหารลอยมากับอากาศพี่น้องอันนั้นเป็นส่วนที่เขาจะเก็บกักในสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงหรือลอยมากับลมพี่น้องครับ จั่งใดก็ดีพี่น้อง ปัจจัยหลักของเฮาก็คือเฮาต้องการความสวยงามรอบๆบ้านของเฮาให้ซอบๆ ย้อนเคราฤาษีที่เฮาเอามาละเอียดอ่อนพี่น้องครับ พลิ้วไหวเลยทีเดียวที่เฮาจะมาประดับประดาหน้าบ้านหน้าเฮือนข้างเฮือนข้างซานพี่น้อง สร้างบรรยากาศรอบบ้านให้มีความสบายๆ เหลียวไปกับห้อยระยะจั่งซี้แหละพี่น้องครับ ส่วนประโยชน์ที่เกิดขึ้นโดยรอบนี่ก็บ่ว่าสิเป็นการสร้างโอโซน ดูดสารพิษรอบๆบ้านพี่น้อง มีประโยชน์เลยทีเดียวครับ นอกเหนือจากความสวยงามแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เอาแต่พอให้หายคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ออนซอนของดี ชายชนคนขี้ฮ้ายลูกชายกลางพี่น้องครับ ขอกล่าวคำว่าคิดฮอดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง